TaeTae Family วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูสถานที่ที่เราจะทำเถียงนาโมเดลกันนะคะ ส่วนแรกของโมเดลก็คือทำที่พักค่ะ เป็นกระท่อมน้อย เป็นเถียงนาน้อยนะคะ เพื่อเป็นที่พักคลายร้อนนะคะ ส่วนที่สองนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเก็บไว้เป็นที่เลี้ยงหมูนะคะ ถัดไปก็จะเป็นเลี้ยงเป็ดนะคะ และเลี้ยงไก่ ณ ตอนนี้เราได้เลี้ยงไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คุณตานะคะมาทำไว้ก่อนนะ เลี้ยงไก่ไว้ ส่วนบริเวณที่เหลือนะคะ ก็จะใช้ในการปลูกพืชนะคะ ปลูกผักนะคะ สังเกตว่าในบริเวณที่จะทำเถียงนาโมเดลนะคะ ก็จะมีพืช มีผัก มีต้นไม้เป็นผลไม้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคุณตาได้มาทำไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ด้านหลังส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนยางนะคะ อันนี้ก็ทำมาหลายปีแล้วค่ะ ก็จะมาเสริมเรื่องของปลูกพืช ปลูกผัก เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงปลานะคะ อันนี้จะค่อยๆเริ่มนะคะ ค่อยเริ่มทำไปเรื่อยๆค่ะ มีอะไรก็ปลูกอันนั้น อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ เพราะว่าเรามีความตั้งใจว่าเราจะปลูกกินในครอบครัวเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศของทีมงานที่มาทำเถียงนาโมเดลนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไปรับชมเลยค่ะ
กระถินบ่หากินง่ายดีเนาะยุคโควิด กินแค่นี้ก็พอ ไหน ไหนอันไหน
นี่โอ้นั่นนั่นนั่นเออหักเลยหักเลย เออ นั่นแหละ เหนียวเหนียวเถอะวะ
ของกินค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วงจับดีๆ
แต่แต่บอกว่าอร่อยมาก
อันนี้เขาเรียกอะไรคะแต่แต่ เรียกกระถิน
ไป แล้ว
เขากินยังไง
เขาต้องปอกด้วย
ไหนปอกยังไงคะ
พี่เราไม่ได้เปลี่ยนชุดที่ไหน
โอ้มันมีเสียงดังวะ
<laughs> เอากันหนูทำดัง
ไหนเอาเสียงดังๆสิ โอ้ดังจริงตัวน่ะ
โอ้บันเน่ละ บันอนุนะพ่อ อืมอร่อย
อืมอืม
ใส่เลยอร่อย
จ้าคือทอใหญ่ส่วน
เออคือจะมัดอีกว่าปะ
ดูนั่นแหละ
คือจะมัดแล้ว
เวลาแต่ในจุ่ม
เออคือ
ก็จ้าคือ
คือจะมัดเลยเวลาทานตะเกาทานมาคือคือ
อืม
อร่อยไหม อร่อย ยกนิ้วเลย สุดยอด
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพามาดูเถียงนาโมเดลนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเที่ยวชมทุ่งบัวแดงนะคะ ที่อยู่ใกล้กับเถียงนาโมเดลของเรานะคะ อันนี้มาในช่วงเย็นค่ะ ก็จะเห็นว่าบัวแดงนะคะ หุบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีดอกบานเลย ถ้าเกิดว่า อยากดูบรรยากาศตอนที่ดอกบัวแดงบานจะต้องมาตอนเช้าค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ร่มรื่นนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมมาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ